ท่านประโยชข้าวไจรทั้งหลายและบรรดาวาสุบาสิกาทั้งหลายเวลานี้ท่านหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว <c oughs> ตอนนี้ไปโปรดระดับการศึกษาพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็อยาขอพูดเรื่องหมวดของกสินต่อ เพราะว่าหมวดขาว่าศินที่พูดมาแล้วนั้นได้พูดไปทังศีลินทั้งหมดเป็นสิทธิ์อย่างนดียกันเข้าอยู่ในลักษณะของฌานสี่มีการศึกษาด้วกรรมฐานขบรรดาท่ันงหลายจงอย่าลืมอารมณ์อย่างหนึ่งนั่นคืออุททจะกุกุจจะได้แก่อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นักกรรมาฐานจริงๆที่ปฏิบัติกันมามันจะมีความคุ่มเรื่องการทรงอารมณ์ตัวไม่อยู่ทั้งนี้ก็ขอท่านหลายจงอย่าลืมว่าคามอุทจจะมีอรมารมณ์ฟุ้งซ่านจะระงับได้จริงๆแต่พระอรหันต์เท่านั้น <c oughs> นอกจากนั้นจะไม่มีใครสามารถจะระงับได้อย่างจริงจัง เหมือนไว้แต่การพูดสร้างน,นั้นจะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นแต่หากว่าท่านพูดใดสามารถจะทำจิตให้สงบจากอารมณ์ของความชั่วือในด้านของอกุศลจิตน้อมไปในด้านของความดีมีพระกรรมฐานสี่สิหรือว่ามหาสติปัฏฐานสูตรข้อใดคนหนึ่งในขณะที่ปฏิบัติครั้งหนึ่ง 1. ่วหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาทีก็ตามก็จงภูมิใจว่าเวลานี้เราได้มีโอกาสชนะความชั่วคือนวิวรห้าหอกิเลสได้แล้วแต่ได้ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าวันครั้งหนึ่งเราชนะได้หนึ่งนาทีหรือสองนาทีหรือสามนาทีวันหนึ่งมีเดือนหนึ่งมีสามสิบวัน ปีหนึ่งมีสามร้อยหกิบห้าวันถ้าเราปฏิบัติระงับจิตได้อย่างนั้นครั้งละสองสามน,นาทีถ้าสิบครั้งมันก็สามสิบนาทีเป็นต้นคิดว่าโอกาสของจิตเรายังน้อมเขาเ้าไปได้ของกุศสลขณาะใดาที่จิตสงัดจากกิเลสคือความชั่วของจิตจิตนอ้อมไปได้ของความดีมีพระกรรมฐานสี่สิบหรือมหาพิปฐานสูตรข้อใดข้หนึ่ง ก็ควรจะภูมิใจว่าเรามีโอกาสชนะกิเลสได้บางตอนบางจุดถ้าเราสามารถทำชนะได้เรื่อยๆไปไม่ช้กิเลสก็จะสลายตัวเหมือนกับเราขัดสนิมวัตถุที่มีสภาพใหญ่เราขัดได้ครั้งละน้อยๆแต่ขัดไปบ่อยสนิมก็หมดข้อนนี้มีมาชั้นใด <c oughs> แม่จิตใจของเราที่ถูกกิเลสพ่อก็เช่นเดียวกันถ้าขยันทำบ่อยๆไม่มีความประมาทไม่ช้าเราก็จะถึงความดีสำหรับในวันนี้จะขอพูดถึงเรื่องกสินการปฏิบัติจับอกสินเป็นอารมณ์แล้วก็ทำตนให้เข้าถึงอรหัตตผล สำหรับการปฏิบัติพระกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัทจงศึกษาจริตหกให้เข้าใจและก็จงทราบพ,พระกรรมฐานที่เหมาะกับจริตถ้าหากว่าปฏิบัติผิดมันก็เป็นผลร้ายแทนที่เราจะได้ดีเราก็กลับไม่ได้รับผลดีตามที่เราเสียเวลาไป ตัวอย่างของเรื่องกสินนี้ก็เช่นเดียวกันจะิืว่ากสินหกอย่างคือปฐวีกสินเตโชกสินวายโยกสินอาโปกสินแล้วก็อากาศกสินอาโลกสินหกอย่างนี้เป็นกสินกลางท่านที่เจริญพระกรรมฐานจะมีจริตอะไรก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลทั้งที่สุดเหมือนกัน สำหรับรกสินิตีอย่างคือโลหิตเกสินกสินสีแดงปีตกกสินรกสินสีเหลืองมีละกสินกสินสีเขียวโอทาเตกสินกสินสีขาวทีอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเหมาะสำหรับท่านที่มีโทสะจริตเท่านั้น คือหมายความว่าเป็นคนโกรธง่ายคนมีอารมณ์โกรธง่ายมีความฉุนเฉียวง่ายปฏิบัติจะสินสี่รายการนี้เหมาะกับจริตของตนสำหรับวันนี้ก็จะขอนำประสูตรที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาส,สดาทรงทรงใช้ชชกรรมฐานเหมาะกับจริตโดยเฉพาะในด้านของกสิน มาแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามสมควรจะเวลาความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ในสมัยนั้นสาอักษาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูซึ่งมีนามว่ากามาพระสารีบุตรซึ่งเป็นอักษาวกฝ่ายขวา เป็นผู้ทรงปัญญาเลิศก,กว่าบรรดาภาษาวทั้งหมดในกาลครั้งหนึ่งสาวอักษา,าวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตมีสัิวิหาริกคือมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งเข้ามาบวชท่านผู้นั้นตามพระบาลีท่านไม่ได้บอกชื่อท่านบอกแต่เพียงว่าเป็นลูกชายของนายช่างทอง เป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสวยฐานะดีพระสารีบทรจึงคิดว่าคนหนุ่มอย่างนี้มีรูปร่างหน้าตาสวยฐานะดีอาจจะหนักมาในโลกีวิสัยคือกามคุณจึงให้ประกรรมฐานที่ปฏิบัติเบื้องต้นได้แก่สุป,ปรกรรมฐาน สำหรับอสุภกรรมฐานคือการพิจารณาร่างกายและทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของสปกปรกตามความเป็นจริงอารมณ์อย่างนี้เป็นเครื่องตัดกรมกามกุลห้าคือพอใจในรูปสวยเสียงเพราะเป็นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นต้นต่ได้ว่ากรรมฐานกองนี้ไม่เหมาะกับจริต ของพระผูกผูเป็นสิทธิ์ชื่อลูกชายในช่างทองพระสารีบุตรสอนให้เจริญกรรมฐานกองนี้ตลอดพรรษาเป็นสามเดือนในระหว่างนั้นพระสารีบุตรกับพระพุทธเจ้าไม่ได้จำพรรษา,าอยู่ร่วมกันเป็นอันว่าพระลูกชายในช่างทองไม่มีโอกาสจะได้แม้แต่ฌา,านสมาบัติ ่านภาษารีบทก็คิดว่าพระองค์นี้คงจะไม่ใช่เป็นผู้ที่วิสัยของเราจะพึงทรมานได้คำว่าทรมานหมายความว่ากลับใจจากอารมณ์ชั่วหัหนเข้ามาหาความดีจะกกลับใจจากอารมณ์ของจิตที่เป็นปุถุชนให้เป็นผู้ทรงฌานหรือว่าเป็นพระอริยเจ้า พระสารีบดีใ,ใครก็รู้จักว่ามีปัญญาดีมากน่าจะองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาแล้วจะมีใครยิ่งไปกว่าพระสารีบตรไม่มีในเมื่อพระสารีบตรเป็นอรหรันอากาสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้เลิ่กับคนทั้งหมดอรหันทั้งหมดในด้านปัญญา แล้วก็ยังจะให้กรรมฐานผิดแก,ก่กุลบุตรผู้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเนื้อเข้าม,มาศึกษาตอนนี้ท่านผู้ฟังโปรดรับทราบไว้สักนิดหนึ่งปัญเาจะคิดว่าพระอรหัน์ขนาดนั้นยังมีความโง่ความจริงคำว่มมาอรหันย่อมตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตประหารเหมือนกัน พระหันสุขาวิปสัสสโกเทวิโชชลพิญโยปิสัมมิทัปโตแต่ว่าพระอรหันตุกท่านจะมีความรอบรู้เท่าพระพุทธเจ้านั้นไม่มีในอีกประการหนึ่งสําหรับคนที่เกิดมาในพระพุทธในเขตนี้ไม่ใช่ว่าพระอรหันตุกองค์จะสามารถทําคนทุกคนให้เป็นพระอริยเจ้าได้ ถึงมาว่าท่านผู้นั้นจะมีวาสนาบารมีเป็นพระอริยเจ้าเมื่อคนที่เกิดมานี่แบ่งเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งบรรดาพระอรหันตสาวกทั้งหลายสามารถจะทรมานใจกลับใจจากอารมณ์ที่มีกิเลสให้เป็นคนที่หมดจากกิเลสได้นี่พวกหนึ่ง อีกพวกหนึ่งนั้นเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้าโดยตรงคนอื่นไม่สามารถจะทําเธอให้เป็นพระอาหารหันต์ได้ที่เห็นได้ว่าเมื่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสาาศตร์สดาหจะเสด็จด,ดับขันธสนทธปรินิพาน <c oughs> ความจริงองค์สมเด็จพระวิชิตตมานจะปรินิพานในเมืองใหญ่ๆก็ทําได้ แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรต้องไปที่กุสิณรามหานครทั้งนี้ก็เพราะว่าองค์สมเด็จพระชินวรตั้งใจไปโปรดปริพาชกท่านหนึ่งซึ่งปริพาชกท่านนี้องค์สมเด็จสมมหามุนีทรงทราบว่านอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระอรหันต์องค์ใดสามารถจะทำท่านให้เป็นพระอริยะสาวกได้ นี่ขอได้โปรดทราบโดยย่อไว้เพียงเท่านี้ว่าการฝึกพระกรรมฐานนั้นในสมัยนี้ก็เช่นเดียวกันการฝึกพระกรรมฐานนี่จะต้องเป็นคนที่สืบบำเพ็ญความดีคือบุญบาร,รมีมาร่วมกันถ้าหาว่าต่างคนต่างพวกต่างหมู่ต่างคณะกรรมในการก่อนเราก็ไม่สามารถจะพูดให้เข้าใจได้เหมือนกัน บางท่านชอบใจพระองค์นี้บางท่านชอบใจพระองค์นั้นบางท่านชอบใจคณะโน,น้นบางท่านชอบใจสำนักนี้ที่ชอบใจคือเข้ามาที่นี่ไม่ชอบใจที่นี่แต่ไปชอบใจที่อื่นก็จงอย่าคิดว่าท่านคนนั้นเป็นคนโง่จงทราบว่านั่นท่านไม่เคยอบรมความดีร่วมมากับคณะของเราแมอดีตชาติ มันเป็นเรื่องการอบรมกันมากับคนอื่นจึงได้พูดกันรู้เรื่องกันนี่ขอพูดเรื่องของพระช่างทองเมื่อพระสารีบุตรมาพิจารณาว่าคุณระบรปุณณีคงจะไม่ใช่วิสัยของเราที่จะฝึกฝึกให้เดชให้เธอทรงฌานเนื้อเป็นพระอรียาจาไใด ท่านก็มาพิจรารณาว่าเห็นจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะสงเคราะห์เธอได้เมื่อออกพรรษาปราวนาพรรษาแล้วจึงได้พาเธอไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตเ้วไปกราบทูลเหตุที่ฝึกให้ทรงทราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พิจรารณาด้วยอำนาจพระพิญาณ ก็ทรงทราบว่าสมเด็จพระวิชิตามารสามารถจะฝึกเธอให้ทรงความเป็นพระอาหารหันได้ฉะนั้นพระองค์สมเด็จประจอมไตรจึงได้มีพระพุทธดีกาตรัสกับพระสารีบุตรว่าสาลีบุตรดูก่อนสารีบุคุณระบุรผูดด้ใดที่มีความปรารถนาดี มีศรัทธาที่ตถาคตไม่สามารถจะช่วยได้และไม่มีถ้าเช่นนั้นขอสารีบทเธอจงกลับไปได้ปล่อยให้เธออยู่กับตถาคตเมื่อพระสารีบทกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระบพิแก้วทรงทราบว่าลูกชายในช่างทองคนนี้เป็นคนสวยก็จริแลแต่เทว่าไม่ใช่คนมีจิตหนักในราคะจริต เธอ,อมีจิตหนักมณิโทสสจริตดังนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจียงได้เลือกพระกรรมฐานที่เหมาะกับใจของเธอคือโลหิตกสินคำว่โลหิตกระสินสน,นี่หมายความนึกสินสีแดงพระพุทธเจ้าจะงได้ทรงนรมิตดอกบัวทองคำขึ้นดอกหนึ่งมีสีแดง แล้วก็ยื่นให้กับพระผุ่นนั้นพระท่านนั้นมารับไปแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจินิสงแนะนําว่าเธอจงไปนั่งที่กองทรายหน้าวิหารเอาก้านบัวฝักลงกับทรายแล้วก็ลืมตาจําสีแดงให้ให้ชัดให้จําได้ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงแล้วก็ภาวนาคิดว่านี่สีแดงสีแดงสีแดงถ้าภาษาบลีเขาเราโล,โลหิตกับสีนังโลหิตกับสีนังถ้ามาเอิญภาพนี้มันเลือนไปจากใจเธอจึงลืมตายขึ้นมาดูใหม่จำได้ภาพได้ดีแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง ทำอย่างนี้ตลอดไปจงกว่าจิตจะทรงตัวเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานคำแนะนำเพียงเท่านี้พระลูกชายในช่างทองก็นำดอกบัวทองคำที่องค์สมเด็จพระจินาสีทรงมอบให้แล้วก็นำไปเอาทำทรายเป็นกองมูลขึ้นแล้วก้านดอกบัวปักไป ลืมตายจำภาพสีแดงแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงเมื่อจิตมันเลื่อนไปภาพหายไปจากความรู้สึกก็ความจำท่านก็ลืมตายขึ้นมาดูใหม่จำสีแดงของดอกโบจนชัดแล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้เพียงครูเดียว ปรากฏว่าภาพสีแดงของดอกโบองคําก็ปรากฏในจิตของท่านชัดท่านลืมท่านหลับตาน,นึกถึงภาพสีแดงเรื่อยๆไปจิตก็เริ่มเป็นสมาธิสูงขึ้นภาพสีแดงนี่ก็หายค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนลงไปทุกทีทุกทีจนทั้งเป็นสีขาวตอนนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ ต่อไปจากสีขาวก็กลายเป็นสีแปลวเปล่เป็นประกายพลึกจะนึกให้ใหญ่ก็ได้จะนึกให้เล็กก็ได้จะนึกให้อยู่สูงก็ได้จะนึกให้อยู่ยต่ำก็ได้ใจของท่านทรงอยู่ในอารมณ์นั้นจิตมีความชื่นบานเป็นเอกคตารมกับอุเบกขารมคือมาเอกคตารมหมายถึงว่าจิต จับถึงภาพเป็นบืกายพฤกษนั้นชัดเจนแจ่มใสองค์เบขารมอารมณ์ไม่ยุ่งกับอารมณ์ใดๆจับภาพนั้นโดยเฉพาะอยู่ได้นานพอสมควรเวลานั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมานบรมศาสดา,าอยู่ในพระมหาวิหาร <c oughs> ทรงพิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณ เขาทราบว่าเวลานี้พระลูกชายนายช่างทองที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ใช้กระสินสีแดงเป็นนิมิตเวลานี้จิตเธอพ่องสายทรงทานสีได้แล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงทรงพิจารณาต่อไปว่าองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเธอเพื่อความเป็นพระอริยเจ้า จิตทรงฌานสีได้แล้วแต่ว่าเธอจะสามารถท,ทําจิตของเธอให้ตัดกิเลสเป็นสมุทเทตระหันได้หรือไม่สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบโดยอำนาจพระพุทธญาณว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอก็ไม่สามารถจะช่วยตัวเองให้เป็นพระอรหันต์ได้จะได้แต่ทรงฌานโลกีดังนั้นองค์สมเด็จพระชินสียงทรงช่วย วิธีช่วยก็คือทรงนิรมิตรดอกบัวที่สีแดงมีความแจ่มใสนั้นให้มีสีเศร้าหมองกลายเป็นของเก่าคล้ายๆกับว่าดอกบบวจะแห้งเมื่อเริ่มแห้งลงไปแล้วพระองค์นั้นเมื่อพิจารณาภาพกสินชัดพอมีความชื่นใจพอกับความต้องการ ยังได้ลืมตามมาดูดอกบัวก็ตกใหญ่ไว้ดอกบัวนี่เป็นดอกบัวทองคำมีสีแดงเมืองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้เราก็ามีอาการแจ่มใสนี่ครู่เดียวเท่านั้นทำไมกลายเป็นบัวเก่าไม่ความบัวแห้งไปแล้วคายความสดใส เธอก็พิจารณาถึงภาพนั้นแล้วก็หลับตาตั้งใจจับภาพน,นิมิตที่ทรงตัวแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าโอ๋หนอชีวิตคือร่างกายของคนเราใส่ก็มี็สักภาพเช่นนี้เดิมทีก็มีความผ่องใสต่อไปก็มีการร่วงโรยไปมีความเหือดแห้งไป มีความแก่เข้ามาครอบงำความสวยสดงดงามมันก็จะสลายตัวเช่นเดียวกับดอกโบนั้นเธอหลับตาพิจรณาจะมีความชุ่มชื่นใจจิตใจจับอยู่ถึงกฎธรรมดาว่าความสดใสทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่มีตลอดการตลอดสมัยเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความผ่องใสต่อไปมันก็ร่วงโรยแบบนี้ ตอนนั้นองค์สมเด็จะมหามุนีเพียงทรงนิรมิตให้ดอกบัวแห้งนั้นกลีบหล่นลงไปเหลือแต่ฝักเตยสอนก็หล,ล่นเพราะเอานั้นลืมตาขึ้มาดูอ้าก็คิดว่าแล้วกันดอกบัวนี้มันจะคู่แห้งเวลานี้กลีบหล่นลงไปเสียแล้วเกยสอนก็หล่นเหลือแต่ฝักแห้งติดก้านอยู่ ยังได้มาพิจรารณาภาพดอกบัวก,กับร่างกายของคนและสัตว์ก็มีความรู้ด้วยปัญญาว่าในที่สุดร่างกายของคนและสัตว์และวัตถุธาตุทั้งหลายก็มีสภาพเช่นนี้ความแก่เข้ามาถึงแล้วยังไม่พอดียังมีความง่อมเข้ามาถึงอีกจิตใจเธอกระโลงคิดว่าคันห้าคือร่างกายของคนก็ดีของสัตว์ก็ดี หรือว่าวัตถุธาตุทั้งหลายคนดีไม่เป็นของน่ารักไม่มีความจรังยั่งยืนไม่มีความถาวรในที่สุดก็จะมีความเศร้าหมองและร่วงโรยไปอย่างนี้กิคลายจากความรักในระหว่างเพศตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกยูเกศเจ้าได้ทรงนิรมิตให้ดอกบ,บัวหักเป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนละเอียดลงไปกองกับทราย เมื่อพระลูกชายในช่างทองลืมตายขึ้นมาดูก็ตกใจว่าโอ๋นอดอกบัวทองคํามีความแข็งแรงร่วงโรยยังไม่พอจะหักละเอียดลงไปชีนี้ชีวิตตินซีของเราก็เช่นเดียวกันในร่างกายของคคลอื่นก็เช่นเดียวกันวัตถุธาตุทังหลายเราอื่นในโลกนี้ก็มีสภาพเช่นเดียวกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นมาในเบื้องตน้นเมื่อเกิดมาใหม่ๆก้าวก็้าไปหาความเจริญเดินทางกขาไปหาความผ่องใสและแข็งแรงเมื่อมีความเติบโตถึงที่สุดเมื่อหมดภารกิจคืออายุแห่งการทรงตัวในความผ่องใสแล้วความเสื่อมก็เข้ามาถึงในที่สุดก็มีความตายเข้ามาถึงอย่างนี้ ถ้าเราจะอารมณ์จิตของเรานี้มาเกาะตัวเราว่าร่างกายมันจะเป็นยิ่พึ่งสำหรับเราก็ดีมันจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยก็ดีที่จะคิดว่าท่านผูดด้ใดผู้หนึ่งในโลกนี้ที่มีคุณกับเราท่านจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยก็ดี เรืงคิดว่าวัตถุธาตุใดๆที่ถือว่าเป็นสมบัติของเรานี้มันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยก็ดีเป็นอันว่าไม่มีแน่ความรู้สึกข่งท่านมาคิดว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น,ตนมันก็ต้องมีความแก่คือความร่วงโรยไปตามระยะเวลาการ ในขณะที่ทรงชีวิตอยู่นั้นความบีบขั้นจากโกครคภัยไข้เจ็บมันก็มีเป็นปัใจจัยให้เกิดทุกข์แล้วก็ในที่สุดมันก็จะต้องตายไปเหมือนกับดอกโบที่กำลังหักเรื่งกลัดเลียที่ออยู่กับพื้นทรายพิจารณาไปแล้วก็คิดว่าเมื่อเราตายหรือเราไม่ตายทรัพย์สมบัติทั้งหลายหรือว่าคนและสัตว์ที่รัก ก็จำจะต้องชัดแค่าจากกันเมื่อเราไม่ตายก่อนเขาเขาก็ตายก่อนเราทราบสมบัติที่มีอยู่อันนี้แต่หากว่ามันไม่หมดไปก่อนเราตายเราก็ตายก่อนมันมันไม่จากเราก่อนเราก็จากมันก่อนเป็นอันว่าชีวิตในร่างกายไม่มีความหมายถ้าเรายังพึงต้องการความเกิดยู่เพียงใด หมายความว่าถ้าจิตใจถ้าเรายังรักในรูปสวยในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในสัมผัสระหว่างเพศหรือว่ามีความต้องการร่างกายของบุคนนคลใดบุคคลหนึ่งมีความต้องการร่างกายของเคนดีมีประความประสงค์จะยึดมัน่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลายว่าเป็นสมบัติของเราคนดีอย่างนี้ไม่เป็นประโยชน์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกฎของธรรมดาสามารถจะต้องทําให้พัดซราจจกกันร่างกายของเรานี้เดินเป็นเด็กเราก็เป็นเด็กเล็กต่อมาเป็นเด็กใหญ่เวลานี้เป็นเด็กโตขื้เป็นหนุ่มต่อไปความแก่ก็จะเข้ามาครอบงำเราเช่นเดียวกับปู่ย่าตายายบิดามารดาของเราและในที่สุดร่างกายก็จะพังไป เป็นนั้นว่าร่างกายใน้หาความจรังยย่งยืนหาความดีไม่ได้ท่านร็ตัดสินใจว่านับตับัดนี้ต่อไปเราจะไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดว่าเป็นเราเป็นของเราร่างกายที่เราใส่อยู่ก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีว่าถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ทั้งหมดก็ดีไม่มีอะไรเป็นสาระไม่มีอะไรเป็นขันทารไม่มีอะไรเป็นพึ่ง เราไม่มีความปรารถนาต่อไปเมื่อจิตใจของพระในช่างทองพิจารณาอย่างนี้แล้วสักครู่เดียวก็ปรากฏว่าทา่านกรลุอัลัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาสำหรับวันนี้ที่นำเรื่องราวของพระลูกชายในช่างทองมาเล่าสู่กันฟังเพื่อท่านนั้นหลายจะได้สดับ จะเอาไปปฏิบัติสําหรับในคืนตรงนี้จะใช้จะสิงควบกับอริยสัจสําหรับพวกเราจะปฏิบัติต่อไปนี่ขอบรรดาพระโยคาวาจรทั้นหลายที่สันดับแล้วพระจงทราบว่าธรรมะที่นํามาแนะนํานี่เป็นธรรมะคําสอนขององค์สมเด็จพระบพเทแ่้วไม่ใช่ของกรผมขอท่านหลายต้องทำใจเช่นเดียวกับพระนายช่างลูกชายในช่างทอง แล้วว่าท่านจะฝึกรกสินกองใดกองหนึ่งก็ได้ตามอัจยาใสยถ้าเพื่อความสบายไม่ลำบากไม่ผิดจริตก็จงฝึกในรกสินหกอย่างคือปฐวีรกสินเตโชเกสินวายโยเกสินอาโปกสินอากาศกสินอาโลรกสินอย่างนี้ไม่ผิดจริตของตนเพราะเป็นรกสินกลางจะมีผลกรรดาท่านอย่างาย แล้ต่อที่นี้ไปเขามรดาท่านทั้งหลายปรณนาตั้งกายให้ตรงดำรโจิตให้มันกำหนดนู้รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำพัฒนาและพิจารณาตามปัิยาใสก้นเจ้าว่าจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี